สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา บอกพี่ๆนะคะว่าว่าอ่าอะไรบ้างเกี่ยวกับพันหอมนะคะ พันหอมนะคะ ตอนนี้ อ่า ถ้าพี่ๆท่านไหนที่สั่งพันหอมไปนะคะ แล้วไปถึงปุ๊บตอนที่ไปอาจจะเป็นกระสอบสีแดงๆอย่างนี้นะคะ อย่างบนบนรถนะคะ ก็ถ้าถ้าเราจะพาพี่ๆต้องการปลูกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกเราต้องทำการอ่าคัดแยกเนาะคัดแบบยังไงอะแบ่งกีบค่ะแล้วก็จะมาเอาแบบฟอๆออกด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนแรกที่หอมพันหอมถึงพี่ๆเนี่ยค่ะแอมขอขอนิดนึงนะพี่ค่ะขอแนะนำเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างทางลับแลเองค่ะเพิ่งจะฝนเพิ่งหยุดตกไปเนาะแล้วก็บางพื้นที่ตอนนี้เองค่ะฝนก็ยังไม่หยุดดีนะคะฉะนั้นพันหอมเนี่ยค่ะตอนตอนที่ไปค่ะพี่หา จะอยู่ในกระสอบสีแดงงั้นซึ่งมันก็อัดแน่นอยู่แล้วเนาะแล้วก็อยู่ในกระสอบสีน้ำตาลอย่างนี้ด้วยค่ะ จะในถุงกระดาษสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะพี่หามันก็จะทำให้เขาเหมือนอัดแน่นค่ะอย่างแรกพอไปถึงนะคะอยากให้พี่ๆนะคะเอาออกจากกระสอบสีน้ำไอถุงกระดาษสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ เอาออกเทเบยอย่างนี้ก่อนค่ะ เทเบยพึ่งลมก่อนนะคะให้ให้ให้เขาได้ได้ลมก่อนนะคะให้เขาได้คืนตัวคลายตัวก่อนเนาะเพราะว่า อ่าด้วยช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยค่ะแล้วก็หอมเนี่ยอัดแน่นไปแล้วไหนจะขนส่ง ในรถขนส่งก็น่าจะมีของที่เขาจะต้องมีการวางทับบ้างเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้หอมเนี่ยพอถ้าเราไปถึงปุ๊บเราออกจากถุงกระดาษเลยแล้วเราก็คัดเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้คัดหอมลำบากเนาะ เทออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็เบอร์ให้เขาได้ลมมาให้เขาได้คืนตัวก่อนประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีก่อนนะคะแล้วเราค่อยค่อย ค่อยเลือกนะคะค่อยเลือกหอมค่ะก็ เนี่ยค่ะพอเขาได้ลมอ่ะประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีเราค่อยมาคัดใหม่นะแล้วก็พอเขาได้ลมเนี่ยเขาจะคลายตัวค่ะแล้วเราจะจะคัดพันหอมได้ง่ายขึ้น เพราะว่าพันหอมเนี่ยค่ะทางทางอย่างทางลับแลเนี่ยค่ะเวลาเราวางด้านบนอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างเนี้ยหอมสองตัวนี้เป็นหอม หอมเบอร์เดียวกันเลยนะคะแต่แค่ว่าระวางชั้นบนกับชั้นล่างค่ะอันนี้เป็นไม้ชั้นบนอย่างเงี้ยเขาเรียกไม้ชั้นบนที่ติดหลังคาค่ะ ส่วนอันนั้นไม้ชั้นล่าง นี่ค่ะ ด้วยด้วยช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้ฝนตกเยอะๆค่ะอากาศก็จะเย็นนะคะไอเย็นก็จะขึ้นทำให้สีหอมเริ่มมีเป็นมันจะมองค้ำมากันหน่อยนึง แต่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็พอเวลาขนส่งค่ะเวลารถ รถออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็มันจะต้องมีของวางทับเนาะฉะนั้นถ้า พี่ๆออกจากกระสอบแล้วพี่พี่คัดหอมเลยนะคะ มันก็จะทำให้เรามองแล้วมันรู้สึกเหมือนมันเสียหายเยอะหรือว่าจับแล้วมันจะนิ่มจะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเหมือนอัดแน่นค่ะ อย่างไรก็เอาออกจาก อ่าถุงกระดาษสีน้ำตาลนะคะเอามาแบลมให้เขาเดินโดนลมก่อนเขาจะได้คลายตัวค่ะแล้วเราค่อยมาคัดหอมนะคะ พันหอมนะคะตอนนี้ก็จะแห้งได้สามเดือนกว่าจะสี่เดือนแล้วฉะนั้นในหนึ่งถุงกระดาษเนี่ยอาจจะมีฝ่อบ้างนะคะประมาณครึ่งกำมือหนึ่งกำมือเป็นไปได้นะคะก็เผื่อพี่ๆมือใหม่ท่านไหนยังไม่เคยซื้อยังไม่เคยปลูกหอมลับแลแท้ก็อธิบายเข้าใจก่อนเนาะ จะได้ง่ายต่อการ จะได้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 เข้าใจกันด้วยนะแล้วก็เวลาคัดหอมเนี่ยจะได้ทำอย่างที่แอมบอกก่อนนะคะ จะได้คัดหอมง่ายขึ้นค่ะ ก็ถ้าต้องการใช้แว่นหอมนะคะ ก็เบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ หก สี่ สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม จ้าแอมเองนะคะ